น้ำหอมที่กลิ่นราคา สี่ห้าพัน แต่ราคานี่หารครึ่งเลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมซึ่งมีคนขอมานะครับ จริงๆแล้วผมอยากรีวิวแบรนด์นี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เคยเห็นเข้ามาในประเทศไทยสักทีนะ แล้วก็หาค่อนข้างได้ยากเหมือนกันนะครับ ในช่วงแรกๆนั่นก็คือแบรนด์ Halloween ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็น Halloween Man X นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Toilette นะครับ ขนาดของเขาเนี่ยจะมี สี่จุดสอง ออนซ์นะคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร เลยนะครับ ก็เป็นขวดใหญ่เลยทีเดียว แต่ว่าราคาเนี่ยถูกมากๆครับ ประมาณ สามสิบ เหรียญเท่านั้นเอง Perfumer ของกลิ่นนี้นะครับ ก็คือคุณนิโคลาบอนยูนะครับ ก็มีคอนเซปต์เป็น Amber Fougere for Men นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยมี top note เป็น cardamom นะครับ ลาเวนเดอร์ เลมอนนะครับ middle note เป็น coffee นะครับ วิสกี้ cinnamon นะครับ leather นะครับ แล้วก็ mineral note นะครับ ส่วน base note เนี่ยเขาจะเป็น tonka bean amber และ incense หรือว่ากำยานนั่นเองนะครับกลิ่นนะครับเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมได้แบ่งขายมานะ จะบอกว่าแบ่งขายมาก็ไม่แพงนะ คือราคาแบบว่านิดเดียวเองนะครับ ร้อยกว่าบาท สองร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ได้มาประมาณ ห้า มิลลิลิตร ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เยอะมากๆนะ ใช้ได้หลายวันอยู่เหมือนกันครับ กลิ่นที่เปิดออกมาเนี่ย ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม กลิ่นที่เปิดออกมาผมนึกถึงตัว L'Homme Le Parfum ของ La Nuit de L'Homme นะครับ แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะไม่ได้เป๊ะขนาดเป็น L'Homme Le Parfum เลยนะ คือกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีเหมือนกับ ดี เอ็น เอ ของ L'Homme Le Parfum นะครับ ออกมานะครับ เป็นกลิ่นที่ออกแนวอมหวาน มีความแบบ spicy ของ cardamom แล้วก็เซ็กซี่ตั้งแต่ตอนเปิดเลยทีเดียวนะครับ ทิ้งเอาไว้ไกลๆเนี่ย เราจะได้กลิ่นที่เป็นวานิลาละมุนละมุนนะ กลิ่นนี้เนี่ยจะมีความ combination กันระหว่างสองกลิ่นของ Yves Saint Laurent เลยนะครับ ก็คือบางขณะเนี่ยผมจะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นกลิ่นวานิลา เหมือนกลิ่นแบบ tonka bean ที่มีความเหมือนวานิลาครับ แล้วก็จะโชยมาไกลๆนะครับ มีกลิ่นที่สะอาดสะอาดดูแน่นๆนะครับ ดู smooth smooth เหมือนตัว La Nuit de L'Homme Le Parfum นะ คือจะไม่ได้ออกซ่าๆเหมือนตัว La Nuit de L'Homme ที่เป็นตัว อี ดี ที นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าดมใกล้ผิวอย่างเงี้ย เราจะได้กลิ่นที่มีความซ่าๆเล็กๆ คล้ายๆกับ Eau Electrique ของ La Nuit de L'Homme เหมือนกัน แต่ว่ามันจะออกไปในทาง cardamom เย็นๆ ซ่าๆ ประมาณนี้ครับ เป็นความแบบ อ่า เย็นๆนะครับ แล้วก็มีความ fresh มากๆ ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวที่เป็น L'Homme Le Parfum แต่ว่าความหวานน้อยกว่าครับ คือลักษณะของกลิ่นน่ะ เหมือนเอาสองกลิ่นนี้มานะครับ ก็คือ L'Homme Le Parfum นะครับ บวกกับ La Nuit de L'Homme Le Parfum นะครับ แล้วก็รวมออกมาเป็นกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็มีความ balance กันอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลย ก็คือเป็นกลิ่นที่อยู่ตรงกลางระหว่างสองกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็ มันจะให้ความรู้สึกที่มีความเป็นควันๆในตอนท้ายๆด้วยนะ คือกลิ่นเนี่ยไม่ได้เหมือนไปในทาง La Nuit de l'Homme หรือ L'Homme แบบว่าชัดๆนะครับ แต่ว่ามันไปในโทนเดียวกันนะ แล้วก็ผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดมแล้วมันสบายกว่าด้วยครับ คือเป็นกลิ่นที่ดมแล้วสบายกว่าทั้งสองตัวที่กล่าวมา เนื่องจากว่ากลิ่นเนี่ยจะไม่ได้มีความหวานไปสุดโต่ง จะไม่ได้มีความ cardamom ไปสุดโต่ง แล้วก็มันจะให้ความรู้สึกที่ดูตรงกลางตรงกลางพอดีนะครับ แล้วก็ความแบบหนาแน่นของกลิ่นเนี่ยจะอยู่กลางๆนะครับ คือจะไม่ได้หนาแน่นจัดๆเท่ากับ L'Homme Le Parfum แล้วก็จะไม่ได้บางมากๆเหมือน La Nuit de L'Homme หรือก็จะไม่ได้ทึบมากๆเหมือน La Nuit de L'Homme Le Parfum นะตัวนี้นะ จะเป็นอะไรที่อยู่กลางๆเลยครับ ลักษณะของกลิ่นเนี่ยให้ความผ่อนคลาย มีความ smooth เซ็กซี่นะครับ แล้วก็ค่อนข้าง well blend นะ กลิ่นค่อนข้างกลมกล่อมมากๆอ่ะ คือเป็นกลิ่นที่ดมปุ๊บเนี่ย มันไม่มีอะไรแหลมเลยนะครับ มันไม่หวานมากเกินไป ไม่เผ็ดมากเกินไป มันไม่แบบไม้มากเกินไป แล้วก็ไม่มีอะไรแหลมมาจากกลิ่นเลย คือเป็นกลิ่นที่แบบกลมๆอะครับ นัวๆมากๆนะครับ กลิ่นนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยในราคาที่แบบน้อยมากๆครับ คือขายอยู่ที่ สามสิบ กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะ จริงๆไม่ถึง สามสิบ เหรียญแล้วครับ คือประมาณ ยี่สิบเก้า เหรียญกว่าๆครับ ราคาจริงๆของเขาอะนะครับ แล้วก็เอามาขายในประเทศไทยตอนนี้เนี่ยมันจะอยู่ราคาประมาณพันปลายๆถึง สองพัน นิดๆนะครับ ประมาณนั้นเอง คือเป็นราคาที่แบบว่าถูกมากๆนะครับ ในคุณภาพที่แบบกลิ่นเนี่ยเท่ากับกลิ่นของน้ำหอมราคาประมาณ สี่ห้าพัน เลยอะครับ ก็คือเป็นอะไรที่ผมประทับใจมากเลยนะในเรื่องของถนนราคาแล้วก็เรื่องของคุณภาพกลิ่นเนาะอ่าการกระจายตัวนะครับค่อนข้างดีนะครับ คือเป็นการกระจายตัวที่ค่อนข้างฟุ้งในตอนแรกเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายอยู่อย่างนึงคือมันจะชัดๆอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนาะ แล้วก็กลิ่นเนี่ย work ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงที่ สี่ห้า เนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างเบา เหมือนเป็น skin scent ติดผิวไป แต่ก็ติดไปค่อนข้างนานครับ คือไม่ได้แบบว่าติดผิวแล้วหายไปเลยแห้งไปเลยประมาณนี้นะ คือกลิ่นเขาเนี่ยติดผิวไปได้ประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงประมาณนี้ครับ แล้วก็มีกลิ่นค้างๆผิวเป็นกลิ่นแบบหวานๆนิดๆนะครับ วานิลาหน่อยๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าออกกลิ่นมาได้อีกครั้งเมื่อคุณมีเหงื่ออะไรแบบนี้นะครับ ลักษณะโอกาสการใช้งานตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้าง versatile กว่าตัว La Nuit de L'Homme ด้วยนะ คือมันเป็น cuddle scent ก็ได้อะ คือสามารถแบบใส่ไปเดทแล้วก็ไปกอดกันในโรงหนัง หรือไม่ก็หน้าเตาผิง หรือว่าจะเป็นลักษณะของการแบบว่าท่องเที่ยวยามราตรีไปผับอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ตัวกลิ่นเนาะ มีความโรแมนติกด้วย คือกลิ่นจะมีความโรแมนติก แต่ว่ามันก็มีความสุภาพอยู่ ถ้าเกิดว่าทิ้งประมาณสักชั่วโมงกว่าๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยจะไม่ได้แบบว่าออกไปในทางที่หวานเกินไปจนกระทั่งทำงานในออฟฟิศไม่ได้ คือมันก็สามารถใช้ไปเป็น everyday use ในการทำงานออฟฟิศได้ครับ ตัวกลิ่นเนาะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้าง versatile พอสมควรครับ แต่ไปในทางโรแมนติกมากกว่านะ ผมว่าถ้าจะให้แนะนำจริงๆแนะนำเป็น night scent หรือ date scent นะครับสำหรับกลิ่นนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าไปทำงานมีกลิ่นอื่นที่ดูสุภาพกว่าก็โอเคกว่านะครับ กลิ่นนี้จะไม่ได้ไปในทางสุภาพมากนัก แต่กลิ่นเนี่ยก็ไม่ได้ทำร้ายใครครับ มีความ smooth มากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวนะครับให้คะแนนกลิ่นนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ เนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่ผมชอบด้วย แล้วก็มันมีความแบบคล้ายคลึงกับกลิ่นแบบดังๆหลายกลิ่น แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมชอบด้วยก็คือ L'Homme Le Parfum เนี่ยชอบเหมือนกัน แล้วก็ La Nuit de L'Homme ก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นไหนนะครับ ก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างประทับใจในตัวกลิ่นครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆของกลิ่นนี้คือการที่เขา blend ออกมาได้ดีมากๆ คือเป็นการ blend ออกมาได้กลมกล่อม แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นกลิ่นที่แหลม หรือเป็นกลิ่นที่โดดเลยนะครับ อืม แต่ว่าเรื่องคะแนนเนี่ยจะหักลงไปนิดนึงในเรื่องของการกระจายตัวที่เขาจะชาร์จอยู่แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ความคงทนเนี่ยเขาไม่ได้เท่ากับตัว La Nuit de L'Homme Le Parfum หรือว่าตัว L'Homme Le Parfum นะ อันนั้นเนี่ยคือจะแบบว่ากลิ่นชัดเจนมากๆ แล้วก็กระจายตัวได้แบบว่าค่อนข้างดีอยู่ สามสี่ ชั่วโมงเลย แต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมี performance drop ลงมาหน่อยนึงนะครับ อืม แต่คุณภาพกลิ่นเนี่ยได้เท่ากันเลยนะครับ ในราคาที่ สองพัน นะ ก็คือราคาหารลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับ แต่คุณภาพนี่ไม่ได้หารครึ่งเลยนะครับ ผมว่าสูสีมากๆเลยสำหรับ Halloween Man X ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ Halloween Man X ใครเคยใช้หรือว่าใครเคยลองนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ และถ้าอยากลองกลิ่นนี้นะครับ ก็สามารถหาแบ่งขายตามลิงก์ที่แนบไว้ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ แล้วถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกัน บาย